ยุราชการและผมกวาดต้อนมาอยู่ที่นี่หมดนะครับท่านแรกครับท่านอาจารย์ราณีชัยสงครามครับ
อ่า
ท่านที่สองครับท่านรองศาสตราจารย์นงเยาว์อำลุงพงษ์วัฒนาครับ ท่านที่สามครับท่านรองศาสตราจารย์สมชายภูลพิพัฒน์ครับ สังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้นะนาฏศิลป์เนี่ยไม่ใช่เป็นครูที่กิ๊กก๊อก
ใช่มีตำแหน่ง
เราเป็นตำแหน่งทางวิชาการถึงรองศาสตราจารย์นะครับอีกท่านหนึ่งครับท่านอาจารย์พัฒนาขุมทิพย์ครับ
เรามีตำแหน่ง
ท่านต่อไปท่านเป็นประธานสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญสิรินิยมพัฒน์เห็นไหมครับ นาฏศิลป์ก็เรียนจบถึงระดับปริญญาเอกไม่ใช่สมัยโบราณแล้วนะครับของเราเก่งมากตอนนี้อีกท่านหนึ่งครับเก่งมากเนี่ยเสื้อผ้าอาภรณ์ทั้งหลายที่ผมได้พูดมาสักครู่นี้ว่าเราทำเองนะครับเราปักเองต้องอาจารย์ท่านนี้ครับท่านอาจารย์บุญวงศ์วงศ์วิรัตน์ครับ
สวยงามไม่ได้บอกว่ากิ๊กก๊อกนะอาจารย์คือทุกอย่างเนี่ย
ครับ
perfect
ครับ
แล้ว ไม่ได้ดูว่ามันด้อยอะไรเลยอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์ถ่อมตัวไว้ใช่ไหม
อ๋อขอบคุณครับ
และสุดท้ายค่ะ
ครับสุดท้ายท่านอาจารย์รินรพัฒน์ชินวุฒิกุลการครับ ยังไม่สุดท้าย ผม
อ๋อ
ก่อน
ไม่ต้องแนนแนะนำไหมอันนี้
<laughs> ปกติ อันนั้นนำให้พี่ก่อน
และ สุดท้าย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ไม้เจริญค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับในโอกาสนี้ครับผมเป็นตัวแทนของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครท่านมอบช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีกับทั้งเด็กและก็อาจารย์ผู้ฝึกซ้อมครับ
อืมค่ะ
ก็ในลำดับนี้ผมต้องมอบแทนท่านอธิการขอเชิญตัวแทนนักแสดงครับเชิญนักแสดงเข่งมา
น้องนักแสดงมาเลยลูกน้องขนมเข่ง
ครับขนมเข่งนะครับ
เชิญด้านหน้าค่ะ
เพราะว่าหนักที่สุดวันนี้โดนคนอื่นเหยียบตลอดเวลานะครับ
อ๋อรับบทหนักใช่ไหมเลยให้
น้องขนมเข่งครับขนมเข่งขอดอกไม้ครับดอกไม้ตรงกลางลูกจากท่านอธิการนะครับ ท่านก็แสดงความยินดีถึงท่านจะไม่มาท่านก็รักพวกเรานะครับเข่งตัวแทนถือเป็นตัวแทน ครับ เชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญสิรินยมทัศน์ครับมอบเป็นตัวแทนมอบให้ตัวแทนท่านอธิการมอบให้กับอาจารย์ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์สมชายภูลพิพัฒน์ซึ่งเป็นผู้ฝึกหัดโขนในวันนี้นะครับเป็นตัวแทนอาจารย์ได้รับมอบช่อดอกไม้ครับ
ที่เราเห็นการแสดงดีๆโขนดีๆเมื่อสักครู่นี้เป็นฝีมือของอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณท่านอาจารย์บุญศิริครับ
ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้เราหมดแล้วเนาะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมของศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพค่ะ
หมดแล้วครับ
เราจะพบกันอีกครั้งวันที่ 19 วันเสาร์ที่ 19 กันยายน เป็นการแสดงละครชาตรีเด็ก โดยโรงเรียนวัดสิตาราม เรามาดูว่าเด็กๆสมัยนี้เขามีความสามารถกันแค่ไหนกับละครชาตรีเนาะ และก็วันที่ 3 ตุลาคมค่ะ เพลงดังหนังมิตร มิตรไหนไม่รู้คุณมิตรชัยบัญชา คุณมิตรชัยบัญชาจะครบรอบในวันที่ 8 ตุลาคม เราจะมาจัดในวันที่ 3 วันเสาร์ที่ 3 ตุลาคมค่ะ รำลึกถึงมิตรชัยบัญชา ดำเนินรายการโดยคุณเจนภพจบกระบวนวัน นะคะ เรา2ครั้งก่อนนะ สำหรับวันนี้ศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน นักศึกษาที่อยู่ด้านหลังของดิฉันสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และต้องขอปรบมือดังๆให้กับน้องๆทีมงาน เพราะว่าวันนี้ดิฉันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เรามีทีมงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะ ท่านผู้ชมเป็นส่วนสำคัญขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยค่ะ เราขาดท่านไม่ได้ ใช่ไหมอาจารย์ เพราะว่าการแสดงทุกการแสดงถ้าไม่มีผู้ชม อาจารย์บอกหน่อย
ครับลมหายใจเฮือกสุดท้ายของนาฏศิลป์ถ้าท่านไม่มามันจะไม่มีอีกต่อไปเพราะฉะนั้นผมขอฝากแม้กระทั่งนักศึกษานะครับนักศึกษาก็ต้องช่วยกันนะเราคนไทยใจกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
เวทีแห่งนี้ต้อนรับไม่ว่าจะเป็นการแสดงจากที่ไหนก็ตาม ราชภัฏพระนครเองก็ตามนะคะ น้องๆ ถ้ามีโอกาสมีเวลาว่างแวะเวียนมาเยี่ยมเยือนเวทีนี้เสาร์ที่ 1 และเสาร์ที่ 3 ของทุกเดือนต้อนรับทุกท่านในฐานะผู้ชมวันนี้เรามาเป็นผู้แสดงแล้ว เรามาชมและมาให้กำลังใจศิลปินท่านอื่นอีกหลายๆท่านรวมถึงเยาวชนที่กำลังจะมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านและก็ขอขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ